มันยังไงสิทำไมมันมันโหลดนานจังเลยอ่ะฉันไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงอะไรเลยนะค้างเหรอมันโหลดนานมากเลยคุณดูดูภาพดิภาพก็ไม่ได้ปรับสุดขนาดนั้นแต่ภาพมันใช้ได้อยู่นะภาพสวยอยู่ เฮ้ยเสียงมี ambient ว่ะอุ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย what the fuck เขาเริ่มเกมไม่ถึงนาทีนึงกูแตกแล้วอะไรวะเอ้าแล้วถังขยะหายไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะไม่เล่น
อุ้ย แล้ว เอ ซี ตกมาจากไหนอะขออ๋อนี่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 ป่ะนี่ป่ะ เอ ซี ตกจากนี้ป่ะโอเคแล้วมอไซค์ล่ะ ไม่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 
ฉันว่าคุณหมีต้องเจอทุกช็อตอะกว่าจะถึงบ้านอะ
คือเสามันจะร่วงทุกเสาไหมเอางี้ก่อนคือเข้าไปใกล้รถแม่งระเบิดใส่แน่นอน หรือไปใกล้รถรถแม่งก็ระเบิดใส่อีกอะและไอ้ถัง ไอ้ตู้นี่ก็เหมือนกัน ข้ามถนนครับ อุ้ย อันนี้ไปได้ ถังระเบิด ดาวเทียมโอ้ my god ดู ผมขายความลับของเสาได้แล้วเว้ยไอเสาที่ไม่มีกรวยอยู่อ่ะมันจะไม่ตกใส่เว้ยเอออย่างงี้วาบมา มีชวาบมาดูดาวเทียมมีดาวเทียมไหมชวาบมามีหลบ What the ทำไมเมืองมันไม่แข็งแรงเลย มิคุโร่สถาปนิกมาจัดการดิอ๋ออ๋อ I see I can see now ฮะเฮ้ยสถิติใหม่อันนั้นแน่มันดักมันดักรูด Let's go โอเคฉันต้องข้ามไปฝั่งมันมีป้ายอยู่เข้าไปข้างในได้ใช่ไหม Don't, don't, don't kill me bro อู้ แกอย่ามาขี้โกงฉันนะเว้ยฉัน ความสามารถในการจับผิดน่ะถ้ากระสุน อะไร no โอ้ what แม่งโคตรน่าเกลียดเลย ถ้าไอ้ปลายดีมันตกลงมาจริงๆนะมองครับมองโอ้โห โอ้จะเป็นจานทรูจานทูมูฟเอช มันเต็มไปหมดเลยชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยไกลสุด มาได้ไกลเพียงนี้นับว่าก็ดีเกินพอ มีอะไรตกใส่หัวไหมที่เหลือที่รอก็แค่คำสั่งให้ประหารโวเย อย่าสั่นดิไอ้ตู้นี้ปะ คือปกติเราเห็นไอ้สองตู้นี้นะ คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลังนั้นหรือตู้นี้ ผมว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนลองดูโอ้ มาได้ไกลเพียงนี้อย่า โน แล้วขายขนมอยู่ไหนฮัลโหลครับพี่แสดงว่าต้องเป็นบ้านกันศาสตร์ฟ้าขาวเหรอ มาถึงสุดนู้นนะนะ ลองดูเข้าย่าน ทู Move H อีกครั้งหนึ่งโอ้โหดาวเทียมเยอะมากครับจังหวะนี้ ชำนาญมากอ่ะแน่นอนระดับนี้แล้วไปทางไหนต่อหลังนี้ไอ้ถ้าเดินเข้าไปอ่ะไอ้เต็นท์นั่นน่าจะตกใส่หัวเหมือนเดิม
หลุดเลท
โอ้ no ฉันไขคำตอบไม่ได้เลยอะไรกันอย่าอย่าทรมานตัวเองเลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ my god อ่าโอ้ my god yeah โอ้ my god ใช้หมองนั่งสมาธิ โอ้ เชิบ โอ้ หลบชึบชึบชึบหลบชวบ อืมอ๋อโอเคอันนี้ต้องข้ามฝั่งชึบชึบโอ้ my แบบไหนยังไงแต่บางทีก็แบบ why how ไม่น่าใช่อะมั้ง ไปยังไงวะสิ่งเดียวที่เรามาถึงตรงนี้แล้วว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือไอตัวผ้าใบสีขาวน้ำเงินนั่น อือหือฉันไม่อยากโดนผ้าใบตกใส่หัว <gasps> เจส สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ขอออกไปเช็ค achievement แป๊บนึงนะเฮ้ยขาดล็อกขาดให้มันล็อกอันนึงว่ะไออันเสาที่ไอลุงอยู่อยู่ไหนวะเสาไหน หาก่อน ลุงน่ะ โอ้หรือว่าเราสามารถไปทางนู้นได้ลองดู ฉันไม่เกรงใจแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีคุณไซด้วยนะครับผม <laughs> เกมเบิกบานครับผมเอ้ยคุณหมีเล่นแต่ชิวๆ <laughs> ชนะแล้ว
เชิญเข้ามา